พลุมาให้นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอดอกกุหลาบขอหัวใจส้มแล้วก็สุดแล้วแต่นะก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่า มันมีเหตุมันมีปัจจัยที่จะทำให้เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บอ่ะเพราะว่าปัญหาคือทุกวันเนี่ยขนมปังน้ำตาล
แสบตาจังนะ
ไอ้น้ำตาลเนี่ย แล้วโซเดียมน่ะมันอยู่ในขนมปังเราไม่รู้ไงเรากินในขนมปัง
เขม่นตาอีกต่างหากข้างขวา เอาไปไหนละถามหรือยังคะ
ยังเขายังไม่ได้ถาม อย่างที่เล่าให้ฟังอะว่าในโซเดียมเนี่ยมันซ่อนอยู่ในน้ำตาลน้ำตาลนะเห็นมันอร่อยมันจืดใช่ไหมแต่พอกินเข้าไปเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าในน้ำตาลมีโซเดียมมารู้ตอนหลังๆช่วงที่ว่า มีหมอหลายๆอาจารย์หลายๆท่านที่มาแล้วอะถามไปเลย
คุณกิ่งส่งของขวัญแล้วค่ะแชร์แล้วค่ะพรุ่งนี้จะมีโชคไหมจ้าขอบคุณค่ะ
ได้จากงานนะคุณกิ่งนะ
มันเป็นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประสบความสำเร็จนะแต่ได้มาด้วยความเหนื่อยยากยากลำบาก
มันได้จากงานอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นโชคลาภมันไม่น่าสบายเกินไปมันน่าจะได้จากงาน
สวัสดีนะครับคุณรักน้ำหมาน้อยนะ เข้ามาแล้วขอบคุณนะครับสำหรับกุหลาบที่ให้มา
โอ้โหมือสากขนาดนี้เลยเนี่ย แห้งไปหมดเลย นี่ขนาดไม่ถูสบู่เนี่ยเอาความจริงมาเปิดเผย
จัดเข้ามานะครับเพียงคนละ 9,000 หนูนาพรุ่งนี้หนูจะซื้อหวย91ได้เงินครับหนูนา
โอ้โห
ไพ่บอกได้เงินนะมีราชินีถือเหรียญขึ้นแปลว่าได้เงินนะไพ่ใบนี้
ระดับราชินี
ราชินีถือเหรียญถือว่าเป็นไพ่ดีนะครับเป็นไพ่ด้านลาภเอาว่าไปตรงๆไม่โกหกเห็นกันต่อหน้าเห็นกันจะจะ
อาจารย์ท็อปเนี่ย อาจารย์โอ้เนี่ยมักจะให้อาจารย์ท็อปเป็นคนเปิดไพ่
หนูนา 88
เพราะว่าอาจารย์ท็อปเนี่ยเป็นคนมีญาณนะคะ
มาเข้ามา
อาจารย์ท็อปเป็นคนมีญาณและอาจารย์ท็อปเนี่ยจะสามารถสื่อกับอะไรได้ง่ายมาก ก็เลยให้เครดิตอาจารย์ท็อปเป็นคนเปิดไพ่ คราวนี้จะเป็นดวงใครดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ตามนั้นเลย นะคะ เราจะ ไม่เขาเรียกว่า อะไรยุติธรรมมาเปิดอย่างยุติธรรมมาทุกใบคว่ำหมดแล้วก็สับไพ่ด้วย
คือในสำรับจะคว่ำหมดแล้วเปิดใบเดียวไงชัดไง เอาถามมาได้เลยนะครับนะคุณรักน้ำหมาน้อย
มาใครอ่ะนั่น
นะ ขอของขวัญก่อนนะครับ
คุณส้ม
ยังไม่ได้ส่งของขวัญ
กดของขวัญหรือยังเอ่ย
ต้องส่งของขวัญก่อน
ใช่ไหมอันนั้นอ่ะ
ใช่เขายังไม่ได้ส่งของขวัญต้องส่งมาก่อนครับ
เนี่ยอันนี้คนเนี้ย อันดับสอง
<coughs> ส่งของขวัญยัง
ก็
ก็ยังไม่ได้ส่งมาขอเอามา
เดี๋ยวขอดูก่อน ย้อนไปแล้วก็ยังไม่เห็น ไม่มี
ถ้าไม่มีก็แปลว่ายังไม่ได้ส่งต้องขอ
ส่งก่อนนะคะ
ส่ง